WARRIX มีประเด็นอะไรครับ
สวัสดีครับ
เป็นบวกครับ เชิญเลยครับ
ก็เมื่อกี้ที่เกริ่นไปนะฮะว่าผลฟุตบอลวานนี้เนี่ยจริงๆมันเข้าทาง
อืม
เราทั้งสอง สองคู่เลยนะฮะไทยเนี่ยเสมอเกาหลีใต้อ่ะอันนี้รู้กันอยู่แล้วนะฮะแต่จริงๆผมว่า
ครับ อืม
นัดที่ มีนัยยะจริงๆคือจีนดันไปเสมอสิงคโปร์
สิงคโปร์ใช่ไหมอืม <chuckles> นำ
ใช่
สองศูนย์ ด้วยนะ
อัน
<chuckles>
ใช่นะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย ความหมายมันเป็นยังไงนะเอ่อ ดูจากตาราง คะแนนนะครับก็จะแข่งกันเหย้าเยือนนะเพราะฉะนั้นทีมหนึ่งจะแข่งกันหกนัดนะแล้วก็เอาสองทีมบนเข้าไปรอบถัดไปนะฮะ
อืม ครับ
เอ่อ ดูอย่างนี้เนี่ย ทีมที่มันโอกาสเข้าอยู่แล้วคือเกาหลีใต้นะครับ
ครับ
ทีมที่อ่อนสุดก็คือสิงคโปร์นะ
ครับ
ทีมที่ลุ้นกันจริงๆคือไทยกับจีนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนัดแรกไทยดันไปแพ้จีนในบ้านเรานะครับ
ครับ อืม ครับ
ตรงเนี้ย
เสียหาย
มัน
อืม
เสียหายนะครับ
ครับ
ถ้าไทยจะเข้าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยไทยต้องไปลุ้นชนะจีนที่บ้านจีน นะครับ
ครับ
อันนี้มองบนว่า เดี๋ยวเราแพ้เกาหลีอีกนะแล้วเราปราบสิงคโปร์ได้เจ้าทีมอื่นก็เป็นลักษณะนี้นะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผลเมื่อวานเนี่ย เป็นแบบนี้เนี่ยทำให้ โอกาสเข้ารอบของไทยมันเปิดกว้างมากขึ้นนะจากเดิมที่ผมบอกไปว่าไทยต้องไปลุ้นชนะจีนที่บ้านเขานะ
ครับ ครับ
พอมาเป็นลักษณะนี้เนี่ย ไทยถ้าไปเสมอจีนได้เนี่ย
อืม แล้วชนะสิงคโปร์ได้เนาะ
โอกาสเข้าก็ยัง ใช่
ครับ ครับ
เนี่ยตรงนี้ถือว่ามีนัยยะมากเลยนะแล้วก็จริงๆคนยังไม่ได้พูดถึงคนจะพูดถึงแค่
ครับ
ไทยไทยเสมอเกาหลีได้แล้วก็ดีใจนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ
จีนเสมอสิงคโปร์เนี่ยมีนัยยะมากนะครับ อีกเรื่องนึงที่อยากจะบอกคือรอบนี้เนี่ยสองทีมที่เข้าไปเนี่ยจะเข้าไปรอบ
อืม
รอบตัดเขาเรียกว่ารอบคัดที่จะไปเอาเข้าบอลโลกแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งบอลโลกรอบนี้ที่คัดกันเนี่ยคือสองปีสองพันยี่สิบหกมันมี Big Change นะครับเพราะว่า
ครับ
บอลโลกสองปีสองพันยี่สิบหกเนี่ยจะขึ้นจากสามสิบสองทีมเป็นสี่สิบแปดทีมแล้ว และเอเชียได้โควต้าขึ้นจาก
อืม
สี่จุดห้า ทีมเป็น แปดจุดห้า ทีมนะฮะ
ครับ
อันนี้เนี่ยถ้าไทยได้ไปถึงรอบที่สามนะครับไอ้ทุกวันนี้ที่แข่งกันอยู่คือรอบที่สองนะถ้าไทยได้เข้ารอบที่สามเนี่ยแน่นอนกระแสแรงแน่นอนนะแต่ตอนนี้เรา
ครับ อืม
ดูผลกันนัดต่อนัดนะตอนนี้เราก็ลุ้นกันก่อนนะว่ารอบสองเนี่ย
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือเปิดโอกาสเยอะขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
รอบสองเนี่ยจะแข่งกันถึง มิถุนายนนะครับก็
ครับ
ตรงนี้ก็จับตาดู นะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าแต้มแต้มต่อของเราถือว่าดีขึ้นนะครับ
อืม
มาที่ผลต่อ WARRIX นะผลต่อ WARRIX จริงๆเขาเอ่อเขาเป็นผู้สนับสนุนเสื้อทีมชาตินะครับแล้วก็รายได้ของเขาว่า สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผลจริงๆที่มีเรื่องของฟุตบอลเนี่ย
ครับ
จริงๆมันมากกว่ามากกว่านี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลา
อืม
อีเวนท์ที่มันเรามีการแข่งขันเนี่ย เสื้อที่ไม่ใช่ทีมชาติเนี่ยมันได้อานิสงส์หางเลขไปด้วยนะครับวันที่มีแข่งขันเนี่ย
อืม
traffic เขาจะเยอะกว่าปกติแล้วก็อย่างอื่นเขาขายได้ดีขึ้นด้วยนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยถือว่า กระแสของบอลถ้ามันถ้ามันกลับมา fever ได้เนี่ยจะมีนัยยะต่อเขานะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือเขาเป็นแบรนด์น้องใหม่นะเปิดมา
อืม ครับ
แปดเก้า ปีเนี่ย
อืม
เขายังอยู่ในจุดที่ต้องสร้างแบรนด์สร้างชื่อสร้างตัวตนนะ
อืม ครับ
การที่แบบ กระแสบอลมาเงี้ยมันช่วยเขาจริงๆนะครับ
อืม ครับ
โดยรวมนะครับก็เราประมาณการปีนี้นะครับปีนี้เป็นปีที่เขาจะน่าจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้นะครับเพราะว่าเอ่อพวกค่าใช้จ่ายมันเริ่มนิ่งนะครับปีที่แล้วเข้าตลาดมาเนี่ยค่าใช้จ่ายมันยังไม่นิ่งมันขึ้นมาตลอดนะฮะ
ครับ
ปีนี้เนี่ยถ้าเริ่มนิ่งแล้วรายได้มันยังเติบโตได้เนี่ยคิดว่า bottom line เนี่ยน่าจะเริ่มสวยนะปีนี้เราทำไว้เอ่อกำไรสุดเอ่อกำไรปกติบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เราคงคำแนะนำซื้อ เจ็ดบาทสามสิบ นะครับแล้วก็ระยะสั้น Event Play ก็ยังมีสำหรับสัปดาห์หน้าก็ลุ้นกันต่อนะฮะไทยมาเจอเกาหลีนะครับแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดมีนาก็มีงานบอลจุฬาธรรมศาสตร์ซึ่งเขาก็เป็นคนทำเสื้อบอลด้วยนะครับ
อาครับ
ผมว่าอันนี้เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่น่าติดตามนะแบรนด์กำลังสร้างชื่อเลย
ครับ
นะครับ
ครับ โอเคครับ ก็คือสรุปแบบนี้ครับ อ่า สำหรับตัว WARRIX เอ่อ ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่ต้นทุนไม่นิ่งนะ ซึ่งคุณวัฒน์กับทีมก็ตามดูมาเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณ เอ๊ะ ต้นทุนมันเริ่มนิ่งๆแล้วนะครับ ขณะที่กระแสความ fever ของบอลไทยมันเริ่มกลับมานะครับ แบบไม่คาดคิด เพราะว่าโอกาสในการเข้ารอบฟุตบอลโลกนะครับ รอบสาม ผ่านไปเล่นรอบสามก่อนเนี่ยมีมากขึ้นนะ รอบสองเนี่ยเหลืออีกสามนัดจบเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งนัดที่สี่เนี่ยก็จะเริ่มขึ้นในวันอังคารหน้าที่บ้านเราเนี่ยแหละ เปิดบ้านรับเกาหลีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งผ่านรอบสองเข้าสู่รอบสามได้ แล้วโควต้าเอเชียมันเพิ่มขึ้น แปดจุดห้า ทีมด้วยเนี่ย กระแสมันก็จะเร่งขึ้นนะครับ แล้ว product ต่างๆที่อิงกับ WARRIX ก็เป็นเทรนด์ นั่นหมายความว่าต้นทุนเริ่มนิ่ง ถ้า revenue เริ่มดีขึ้นก็มีโอกาสครับ เป็นช่วงที่เรามองว่าหุ้นมันอาจจะเริ่มมี performance ที่ดีขึ้นนะครับ ลองจับตาดู มูลค่าพื้นฐานก็ เจ็ดบาทสามสิบ อิง พี อี ยี่สิบห้า เท่านั่นเองนะครับ ส่วนสัญญาณเชิงเทคนิค จริงโค้ชโจพูดไปแล้วในช่วงกลยุทธ์ ผมคงไม่เพิ่มเติมแล้วกันสำหรับตัว WARRIX ครับ โอเคครับ ขอบคุณคุณวัฒน์มากครับผม